โอเคครับผมสวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคนท่า ชาวพี่มานี่ ชาวพี่ ชาวแหง ทำไมมึงทำไม
เป็นไรทำไมอ่ะ
ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปขำก่อนโดนตบไม่รู้ว่า EP ไหนแล้วนะครับก็ทำมาเยอะมากๆครับก็ผมเนี่ยให้ทีมงานเนี่ยหาคลิปมาทั้งหมดไม่รู้ว่ากี่คลิปนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ดูเหมือนกันแล้วก็หลังก็ยังไม่ดูเหมือนกันเดี๋ยวผมจะอธิบายเกมนี้ให้ฟังก่อนก็ถ้าใครเคยได้ดูเนี่ยก็คือผมเนี่ยเป็นคนหาคลิปให้และผมเนี่ยก็จะให้หลังดูนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็คือสมมติถ้าหลังขำเนี่ยโดนตบนะครับแต่ว่าถ้าหลังไม่ขำเนี่ยผมเนี่ยโดนตบนะครับแล้วผมให้มันตบจริงด้วยกล้าตบไหม
เออ กล้า
มึงจะตบกูจริงๆเหรอ
ตบ
โอเคแต่ก่อนอื่นนะครับตอนนี้ผมอะทำกลุ่มเป็นกลุ่ม SoYer นะครับกลุ่มเก่าอะมันกลุ่มแสนใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าคนเนี่ยมันไม่ค่อยออนไลน์กันนะครับผมก็เลยทำกลุ่มใหม่ขึ้นมาก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดเข้าไปจอยในกลุ่มกันด้วยนะครับไปพูดคุยกันนะครับทุกคนก็คือที่ผมทำกลุ่มเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนก็คือเนี่ยไอ้หลังเนี่ยมันจะทำกัญชาขายเว้ยแล้วมันให้ผมโปรโมทให้ผมก็เลยจะสร้างกลุ่มใครอยากซื้อกัญชาก็ลองเข้ามึงจะขายจริงเหรอ
เขียนเครดิตแล้ว
ไม่มึงจะสั่งมาจากไหนนอร์เวย์ปะ
นี่แหละโพธิสารนี่แหละ
อ๋อแบบกัญชาต่างประเทศไม่ดีเท่าเมืองไทย
ปลูกเองทำเองรู้มือเออ
อ๋อ โอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มดูคลิปกันเลยนะครับ อ่ะพร้อมไหมคลิปแรกมึงดูนี่ไม่ให้ดูกล้องดูตรงนี้
อืม
ห้ามจับตามึงไปห้ามไปไหนนะโอเคไหม
อืม
แล้วก็สมมุติถ้ามึงยิ้มเนี่ยเห็นฟันขาวๆของมึงเนี่ยฟันหลักแสนเนี่ย
ตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนี่เอาไงวะ
อ่ะคลิปแรกนะหลังดู
ฮัลโหลตาน้องชายพี่
คลิปแรกนะ
ครับพี่ชายผม
เมื่อกี้ พี่เพิ่งสั่งน้ำปลาร้าถึงบ้านเลยพี่ขอเปิดแป๊บนึงนะ
ได้ครับพี่
อื้อหือไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันขยะไอ้สัตว์โคตรเหม็น
ฮะแล้วมึงแดกหาพ่อมึงเนี่ยแล้วมึงสั่งหาแม่มึงเนี่ย
เมื่อกี้มึงขำนะ
ไม่ขำ
มึงขำแต่ว่าผมเนี่ยผมจะไม่ตบกันแล้วกันอ่ะผมจะตีตรงนี้แล้วกันนี่
ไม่ขำ ไม่ดิ
อ่ะมา ไม่มึงขำไม่ควาย
พี่ขำก่อนผมอีก
ไม่มัน
พี่ย้อนคลิปดูไหมล่ะ
ไม่คือกูมึงก็เคยเล่นเกมนี้แล้วนะกูขำไม่เป็นไรเพราะว่ากูเป็นคนหาให้มึง
ผมไม่ขำ อะไรก็ไม่ผมไม่
แต่ถ้ามึงไม่ขำมึงตีกู
โดนโกงอีกแล้ว
มาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เฮียโกงอีกแล้ว
อุ้ย แล้วทุกคนดูนะครับขาตั้งกล้องผมนี่ DIY เจาะเองไอ้เหี้ย มาต่อคลิป2นะมาใกล้ๆ
โอ้โหยังคันใหม่เลยเนี่ยคันเนี้ยโอ้โห
ระบบสมจริงกันนะคือระบบ automatic ระบบสมจริงกันเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งชน IC ทะลุ OC เลยนะวะ
ไม่แล้วมึงขำไหม
ไม่ขำ
มึงขำมะเนี่ย
ผมก็พูดแค่พูดเฉยๆเอาฝั่งนี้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 เจ็บแล้ว
ไม่มึงห้ามขำ เอากูจะตีเบากูจะตีเบาเอากูจะตีเบากูจะตีเบากูจะตีเบากูตี
โอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้วโอ้เขาเจ็บแล้วเขาเจ็บแล้วอ่ะ
ไม่เขาเจ็บเพี้ยอะไรมึงไม่ได้กูจะตีเบามาเร็วมาเร็ว
เขาเจ็บแล้ว ไม่เอา ไม่เอาเจ็บแล้วผมเจ็บแล้วพี่ผมเจ็บแล้วจริง
มากูตีเบาเฮ้ยนี่มันชนคอมกู โอเคเบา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 กูจะตีมึงเบาอ่ะถ้ามึงทำเล่นลิ้นกูตีแรงนะ
ๆเออไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยแค่เนี้ย มาคลิปที่3
รักหล่อให้ผมหลวงเป็นเสียฉัดสายเปย์ เสียขาเสียขา อ้าว เฮ้ยโทษ
ไอ้เหี้ย กูโดนพี่มาลีด้วยนั่นไอ้สัตว์
ก็พูดว่าอะไร
ไอ้เหี้ยกูโดนพี่มาลีด้วยนั่นอ่ะพูดเงี้ย
ใช่เหรอ
สุดท้าย
แล้วมึงขำไหม
อะไร
มึงขำอีกอ่ะ
กูเจ็บ
มึงก็ห้ามขำดิ
ก็เจ็บแล้ว
ไม่มึงก็ห้ามขำเอากูตีเบา
ขออีกรอบเดียวขออีกรอบ
เอากูตีเบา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  เดี๋ยวตีเบา
เจ็บอ่ะไอ้เหี้ยก็เจ็บเลย
ไอ้หลัง
มันเหมือนจะไม่เจ็บด้วยแต่มันเจ็บเลย
อ่ะโอเคเอาต่อเลยไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บ ถ้ามันเป็นแผลแล้วต้องตัดแขนนี่แล้วแขนไหนใช้นะ
มาต่อ
พี่คิดว่าผมรักพี่ไหมถามจริงผมเวฟเองเมินตลอดใช่ครับน้อง
น้องพ่อมึงอ่ะ เมินแม่มึงเนี่ยกูเล่น story อยู่ลุยกะลี่เฮ้ยขอบคุณ100ครับน้องเจ้าพญา อ๋อน้องชายพี่ พี่ขอโทษพี่ขอโทษ น้องชายพี่เอง
เล่นลิ้นที่เนี่ยเขากลับกล่องนะเขาเปลี่ยนไป
แล้วมึงขำทำไม
ไม่ขำไม่เอา
เฮ้ยเห็นไหมแล้วมึงขำอ่ะไอ้ลางแล้วมึงจะขำทำไม มึงขำทุกคำเลยมึงดูดเนื้อมาปะเนี่ย
ไม่ดู
มึงดูดมาก่อนทำคลิปนี้ปะเนี่ย
โอ้ไม่
เอาคลิปตีเบาๆตีเบาเบาจริงอ่ะเบาๆจริงอ่ะอันนี้กูให้มึงเบากูสงสารมึงอ่ะเนี่ยเบาๆพอ นี่ไงกูรักมึงก็เนี่ยกูเลยตีมึงเบาๆแต่ตามหลักความเป็นจริงมันต้องตีแรงๆอ่ะดูต่อคลิปที่5นะทุกคนคลิปที่5
สวัสดีครับพี่ตาผมมาจากบ้านหนองอีแมม
มันไม่มีหรอกครับบ้านหนองอีแหม่มมีแต่บ้านหนองอีเฮียแหม่ม
เพื่อนบอกอีเชี่ยแบบ น่าจะด่าอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยแม่งด่าได้ไงวะ
มานี่เอาไว้มึงตีกูบ้างอะ แรงๆไปเลยอ่ะ
อันนี้ตุ่มอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เป็นมั่วสามมาเยอะ
พ่อกูไม่ได้เป็นเอง อ่ะต่อคลิปที่เท่าไหร่ละ
ห้า
อ่ะคลิปที่6คลิปที่6ไป
ถ้าเธอไม่ OC ตอนก็ไม่โอเคแค่นั้นแหละ
แต่ OC กลัวจะมีเมียอยู่แล้วอะดิ
ไม่มีครับ
IC มาโชว์11แต่ข้างนอกมาโชว์22ซะด้วยดิ
มันหยอดมึงแต่ละคำมันสู้มือกูอะแล้ว ไอ้ตรงนั้นอะใหญ่ไหม
อะไรหรอตรงนั้นอะพูดตรงๆได้อยู่นะ
นมอะ
นมอะไรอะพี่นมหนูอะเปล่านมหนูไม่เอานะ
ไม่นมมาโชว์อะ นม OC ใหญ่ไหม
วายมันบอกไม่ได้อะพี่ต้องมาดูเอาเองอะ
แข็งเปิกอะต้น
เนี่ยไอ้หลังมันขำอีกแล้วอ่ะ
ผมชอบนะ
มึงขำอีกแล้วอ่ะเอางี้ทีมึงติดกูไว้ทีนึง
ทีเดียว
หรือจะมึงเป็นอะไรของมึง
ทีเดียว
แล้วมึงจะมองกล้องเฮียมึงมองนี่ดิ
ก็พี่ไม่เปิดคลิปพี่จะตีผมก็เลยบอก
อ่ะก็คือตอนนี้มึงติดกูไว้ทีนึงถูกไหมอ่ะติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อนที
อ่ะต่อไปคลิปที่7
โตครับ
แบบอิน
โตครับพี่สาวครับไปส่งผมที่ผับได้ไหมครับพอดีว่าอยากไปนัว PR อะไรเงี้ย
แบบอะไรอะคะ
อยากไปนัว PR
ไปชาบูไปเพื่อนฉันหน่อย
พี่ครับมันนัว PR ได้ป่ะครับผับที่เนี่ยครับ
ไม่รู้ค่ะปกติไม่เข้าผับอะดิ
เขาชอบเข้าอะไรเหรอครับ
เข้าหน้ามึงอะ
เขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไร
ปกติมันชอบเข้าแบบมันชอบเข้าหน้ามึงอะอะไรเงี้ย แม่เก่าไอ้นี่เก่าอะเก่าเลย
มึงสองทีนะ สองทีนะแล้วมึงจะขำอะไรมึงลองเก็บอันขำไว้นิดนึง มาเอาตีทีเดียวหลังจบคลิปเลยอ่ะ
โอเคได้
อ่ะคลิปที่8นะครับทุกคน
กูเจอตัวละไอคนที่เต้นในผับขอเข้าไปคุยหน่อยนะมาไหวเฮียกูก็อยากคุยกับมึงเหมือนกันมึงรุ่นใหญ่นะไอ้หน่าเฮียถ้าเป็นรุ่นยนต์รุ่นใหญ่โทรมาได้ไหมล่ะ083อ่ะฮัลโหลครับพี่
เมื่อกี้มึงบอกว่าอยากเจอรุ่นใหญ่ใช่ปะ
อุ้ยไม่ครับหมายถึงรุ่นใหญ่ใน
โคกปวดใช่ไหมสัตว์กูอยู่ตอนนี้กูกำลังถึงโรงพยาบาลแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ผมไม่ได้หมายถึงพี่ชายผมไม่ได้หมายถึงพี่ชายครับพี่ชายผมไม่ได้หมายถึงพี่ผมหมายถึงคนอื่น
กูรู้นะไม่กูจะจัดสันดานมึงไอ้สัตว์
เอ้ยไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ไม่สัตว์กูรู้หลายทีแล้วเอ้ยพี่เอาปืนมา9 มมเลย
โอ้โห
มึงอยากหนีไอ้สัตว์
ไม่เอาครับพี่ไม่เอา
ไอ้เหี้ย
ไม่เอา
เอาไหมไอ้เหี้ย
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาไอ้กูวางสายก่อนไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่จริง
อ่ะอันนี้มึงไม่ขำจาก3
ก็เหลือ2
เหลือ2อ่ะโอเคคลิปที่9นะครับทุกคน
ตะมันติดอะไรสีขาวมันไปเลียสาวที่ตกขาวมาเปล่าวะ
พ่อมึงอ่ะปากไอ้ตามมันติดอะไรสีขาวมันไปเลียสาวที่ตกขาวมาเปล่าวะเลียแม่มึงอ่ะ
มึงเคยไหม
ไม่เคย
มึงรู้จักตกขาวไหม
ไม่
อ๋อไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอไม่รู้จักด้วยซ้ำมึงมันคืออะไรพูดเรื่องอะไรเนี่ย ผมไม่รู้
อ่ะก็เมื่อกี้ถือว่ามึงไม่ขำแล้วกันจาก2เหลือ1ป่ะคลิปที่10นะครับทุกคน
โอ้ยเย็ดแม่ตกใจ หูฟังกูตกเลยเฮียไอ้ยิ่งแตกอยู่
พี่
อะไรมันตกวะ
เฮียหูฟัง
ขอดูหน่อยดิ
ดูหน้าแล้วดูหน้าเขา
โอ้ยเย็ดแม่ตกใจ หูฟังกูตกเลยเฮียไอ้ยิ่งแตกอยู่
ก็จาก1เป็น2
เป็น0ดิ
เป็น2เมื่อกี้มึงขำเอ้ยมึงขำเป็น2คลิปต่อไปนะครับทุกคน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ดีของกูดีกว่า
เฮ้ยโอ้ยชนทำไมอ่ะ
ได้ด้วยเพื่อนกูมาช่วยกู
ชนไหมอ่ะ
ชนไหมอ่ะ
ใช่ไหม
ชนไหมอ่ะเฮ้ย
555
คิดถึงไหนก่อนเลยตอนที่กูออกไปแบบไปแว้นจริงรถคันนี้มันหนีตำรวจได้ดีนะ ใช่ปะมึงเคยขับหนีใช่ปะ
ไม่เคย
สวย น้ำมันเต็มถัง
แล้วมันขับอ่ะกูบอกเลยนะแม่งขับโคตรเจ้าเล่ห์อ่ะใช่ป่ะ คือมันขับแบบโคตรเจ้าเล่ห์ไอ้ตอนอ่ะ
ขับเจ้าเล่ห์ขับเจ้าเล่ห์
เออขำแบบเหมือนแบบกูได้ทิ้งเพื่อนกูไปตายอะไรอย่างนั้นอ่ะ ก็จาก1เป็น2ทีนะครับทุกคนมาเดี๋ยวคลิปต่อไปเลย
เป็นสักหนึ่ง
มีแคปซูลขายไหม
มีครับ3,000นะอุ้ยพึ่ง
ไม่ต้อง3,000
แล้วมึงจะหลบทำพี่อะไรเนี่ย
พึ่งอ่ะ ไอ้บูตีดิ
500
3,000ครับเอาไม่เอาไม่เฮ้ย
โอ้ ซื้อมาที่ไหนครับเนี่ย
ฮัลโหลได้ยินป่ะกูต้องซื้อใหม่แล้วพรุ่งนี้ต้องสั่งมาใหม่แล้ว
ครับ ไม่น่าจะมีครับน่า
เพิ่งทำหูฟังพี่
โอเค
มึงขำไอ้ตอนเลยนะ
พังเลยหรอครับ
กูขำมึงไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรของมึง
เออ
ครับเพิ่งทำหูฟังใช่ครับผมเพิ่งทำผมไม่ได้เพิ่งทำครับพึ่งอ่ะมีพึ่งอ่ะมาบินตัดหน้าผมนะครับแล้วทีนี้หูฟัง
สรุปเพิ่งทำหูฟังพังหรือเพิ่งทำหูฟังพัง
10,000 ว่าไง พึ่งครับพึ่งทำหูฟังพัง มึงเป็นไอเนี่ยมึงถามอยู่นั่นแหละกูเพิ่งทำพังเนี่ยพึ่งอ่ะมาทำกูพัง
จาก2เป็น3นะไอ้หลังมึงโดนไป3ทีนะ
สรุปใครเป็นคนทำ
พึ่ง
พึ่งใช่ไหม
เออ
โอเคโอเค
อ่ะก็คลิปสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
อะไรเข้ามาเพื่อจ้องจะหาเทศวัน อะไรอ่ะ
เสียงโคตรมันอะ
อะไรอ่ะประกาศไปแดงตอนตีเสียไม่ได้เข้ามาเพื่อจ้องจะหาแต่สืบพัน อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
พี่จ๊าบหนูจักกะจี้
นายกประกาศอะไรอ่ะมึงดูอ่ะ
25 รัดยางของพี่มันจักกะจี้หีหนูค่ะ
ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะคนจ้องเข้ามาจะ
อันนี้ไม่ค่อยหาใช่ป่ะกูรู้ว่ามึงดูไปแล้วเคยดูป่ะ
อืม เคย
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ตอนเนี้ยหลังอ่ะติดผม2ทีนะมานี่
ทีเดียว
มานี่มานี่
ทีเดียว
ไป2ทีกูตีเบาๆไม่กูจะตีให้มันจบไม่กูจะตีให้มันจบเฉยๆก็ตีเบาไงเอ้ยอย่าทำแบบนี้ดิกูตีเพิ่มนะ
ท่านี้ดีอะไรอ่ะ โอเคโอเค โอเค
2ที2ทีอ่ะเฮ้ยเนี่ยไม่นับด้วย
หนึ่งทีละทีละ
1 2
อะไรอ่ะสามทีเลยเหรอโอ้
ไม่มันต้องตามเกมไง
แล้วใครโดนสาม
ไม่มึงโดนกูไม่ได้โดน มึงขำทุกคลิปเลยอ่ะมึงดูดมาก่อนปะเนี่ย
เจ็บ
แหมฝั่มออยชิบหายก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปกดเข้ากลุ่ม SoYer กันด้วยนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ